นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนำเจ้าหน้าที่เร่งตีเส้นจราจรเพิ่มทางม้าลายเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้รถใช้ถนน ที่บริเวณกาดวิถีชุมชนคูบัว วัดโขลงสุวรรณคีรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยดร.กาญชาญ รังสีวรรธนะ นายจตุพร กมลพันทิพย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายพงษ์พันธ์ แสงสุวรรณ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการบริหารราชการและการส่งเสริมการท่องเที่ยว พันตำรวจโทนิเวศ อินธรรม รองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี นายสมชาย มณีวิหก ผู้อำนวยการกองช่าง ลงพื้นที่ตรวจติดตามการปฏิบัติงาน การปรับปรุงด้านงานจราจร และเครื่องหมายความปลอดภัย บริเวณถนนเส้นทางวัดโขลงสุวรรณคีรี บ้านหนองเกสร ซึ่งเป็นถนนถ่ายโอนองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี โดยดำเนินการปรับปรุงตีเส้นผิวงานจราจร ระยะทาง 310 เมตร และทางม้าลายบริเวณกาดวิถีชุมชนคูบัว พร้อมทั้งตรวจสอบป้ายสัญลักษณ์ควบคุมการจราจร และสัญญาณไฟเตือน เพื่อดำเนินการตามนโยบายด้านความปลอดภัยบนท้องถนน ทางด้านนายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้เปิดเผยว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี มีความห่วงใยต่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางม้าลาย รวมถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางต่างๆ โดยเฉพาะจุดเสี่ยง องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้เร่งดำเนินการปรับปรุงตีเส้นจราจรให้ชัดเจน โดยเฉพาะทางม้าลายในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ ความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน โดยครั้งนี้เข้ามาดำเนินการที่ถนนเส้นทางวัดโขลงสุวรรณคีรี บ้านหนองเกสร บริเวณหน้ากาดวิถีชุมชนคูบัว และเพิ่มทางม้าลายตรงจุดทางเข้าตลาดนัด รวมถึงประตูทางเข้าวัด ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวและตลาดนัดที่มีประชาชนสัญจรเป็นจำนวนมากในช่วงวันหยุด นอกจากนี้ได้ทำการสำรวจและจะดำเนินการตีเส้นจราจรทางม้าลายบนถนนที่รับผิดชอบในแต่ละอำเภอต่อไป